มายามไซครับ ตื่นเช้ามา มาหายามไซก่อน มาแต่เช้าๆ เลย งูแล้วครับ ตะเว็นม้วนขึ้นได้พุ่น นี่เช้าๆ เลย ตี 5 กว่านี่ล่ะ กำลังสิ 6 โมง ปั๊บ ไปยามเบิ่ง ไปเบิ่งกัน ผมก็บ่ได้ฮู้กันเด้ มาลุ้นกันเบิ่ง ว่าสิได้หรือบ่ได้ อู้ น้ำมาไหลแฮงนะครับนี่ มันสิถืกบ่เนาะ มันสิมาไหลออกนี่ก่อนบ่ปลานี่ อันปลาซิวนี่ ปลาซิวกุ้งนี่ น้ำล้นนะ อันนี้ครับนี่ ผมใส่ไว้ มาลุ้นกันเบิ่งเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใด มาเบิ่ง มาเบิ่งครับ เอานี่ปกไว้นำครับ โอ้ย สิถืกบ่เนาะ สิได้พอ 10 โตบ่เนาะนี่เนาะ ไว้ครับ อุ้ย ถือว่าโอเคเลยครับนี่ ดู อุ้ย ตัวใหญ่ครับ แต่หลายเติบอยู่ครับ ขอท่าอยู่ครับ ขอท่าอยู่ มื้อนี้ พอแล้วอยู่ครับ เดี๋ยวสิมาเทลงเบิ่งเนาะครับเนาะ ลุ้นกันเบิ่ง นี่ครับ หม่องเอาออกกับหม่องนี้ได้ครับนี่ แกะวางนี่ออกครับ มัดดีเติบอยู่เด้ ย้านมันออกกันนะครับ จริงๆ แล้วคันมีงูหรือกะปูเข้าไปนี่ กุ้งเพิ่นจะบ่เข้าหลายขนาดนี้เด้ เพราะเพิ่นย้านนะครับ ย้านงู ปีกายนี่ใส่เทื่อหนึ่ง งูเข้าตัวบักใหญ่ กุ้งบ่เข้าเลย มันเข้าไปกับเข้าไปกินกุ้งกินหยังอะนะ ลุ้นกันเบิ่งครับ นี่เบิ่ง แต่มันกับพอแล้วอยู่ โอ้ย แตก ใส่ผม ใส่แต่งผมนี่นี่ นี่ครับ มันครับ กุ้งใหญ่ นี่แหละครับนี่ มันสิบ่แม่นกุ้งฝอยเด้ครับ แถวบ้านผมก็สิกุ้งตัวใหญ่อยู่เด้ กุ้งธรรมชาติ กุ้งนาบ้านเฮา ตัวใหญ่อยู่ครับ มันจะรุ่นบิ๊กๆ เลยแหละนี่ ธรรมดาคันมีปลาซิวกับปลาซิวก็สิเข้าหลายอยู่เด้ ยังปลาซิวบ่ค่อยหลายปานใด หอยผมบ่เอาดอก ผมสิแกงถิ่มก่อน ปล่อยซะ ปูน้อย ปล่อย นี่นะครับ เช้านี่ก็ถือว่าพอแล้วเช้าไปอยู่ครับ วิถีหากินหาอยากบ้านๆ เฮานี่ล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ายังเจอกันใหม่นะครับเนาะ ครับ ไป